เรามาออกตามหากระบะงวดประมาณ 4 5 6 พันกันค่ะ จะมีคันไหนได้บ้างนะ วันนี้เป็นเล็งไว้เป็นตัวเตี้ยแคบละกันอ่ะเอาง่ายๆก่อนเลย ที่ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์มีไหมคิดว่ามีไหมเปิดหัวกันมาขนาดนี้ต้องมีแล้วล่ะค่ะ ซึ่งเห็นกันยังอยู่ข้างหลังนี่เอง 4 5 6 พันทั้งนั้นเลยตามงบตามงวดต่อเดือนแน่นอนค่ะ ใครกำลังตามหางวดประมาณนี้ต่อเดือนอยู่นะรีบดูนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่งวดละ 4,000 กันก่อนเลย เริ่มกันมาที่สีแบบจี๊ดๆเอาใจวัยรุ่นวัยเก่ากันเลยค่ะ คันนี้เป็น Toyota Vigo Cab ปี 2009 นะคะ ตัดสดมาเลย 199,000 บาทค่ะ งบนี้นะคะ คุยกันได้นะจ๊ะ ใครอยากผ่อนต่อเดือนเนี่ย งวดละ 4,000 เท่านั้นเองยังจัดได้อยู่นะ ยังจัดได้อยู่ เอาละค่ะ คันนี้รีบนะ สีสดสีสวยบางเดิมทั้งลำเลยค่ะ หรือใครที่กำลังขยับสเต็ปมานิดนึง โอ้ผมอยากรู้อีกสักงวด 5,000 ได้ไหม มีค่ะ ก็จะเป็นเจ้าตัว Mitsubishi Triton เลยค่ะ คันนี้เป็นสีสวยมากนะ คือสีคันนี้เขาจะเป็นสีออกแบบสีค่อนข้างน่าค้นหา สีเป็นสีเทา แล้วบอกเลยนะว่าสีแบบนี้ดูแลง่ายมาก ใครที่ไม่ค่อยมีเวลาล้างนะ คันนี้ก็จะค่อนข้างกลืนๆไปกับสีนิดนึง แต่ว่ายังต้องล้างอยู่นะทุกคนนะ แน่นอนค่ะ สีบางเดิมทั้งลำ เหมือนเดิมงวดละ 5,000 คันนี้ตัดสดมาเลยค่ะ 259,000 บาทค่ะ รถยนต์เป็นรถปี 2014 ก็จะได้ใหม่ขึ้นมาหน่อย สวยแบบนี้เลยเป็นไททันแคปนะคะ มา ต่อกันมาค่ะ ต่อไปงวดละ 6,000 กันบ้างค่ะ มาที่แบรนด์หลักอย่างเช่นตัว Vigo กันกลับมาอีกนิดนึง คันนี้จะเป็น Vigo Cab ปี 2011 นะคะ งวดละ 6,000 ได้เป็นสีบลอนด์แบบนี้เลยหุ้ยสวยเนาะ คือมันจะเป็นสีแบบค่อนข้างเรียบง่ายนะคะ แต่ว่าสวย 279,000สำหรับผู้ที่อยากตัดสดงวดละ 6,000 ต่อเดือน อันนี้คำนวณให้แบบปกติก่อนนะ แต่ว่าเรามีดีลพิเศษอีกเยอะมาก ย้ำนะ รถปี 2011 แต่ว่าถ้าหากใครที่อยากได้ใหม่กว่านี้ แต่ว่ายังครอบคลุมไปในงบ 6,000 จีน่ามีอีกคันหนึ่งเป็นเจ้าสีขาวแบบนี้ให้ สีขาวคันนี้เนี่ย จะงบขึ้นมานิดนึง ปี 2014 319,000 แต่ว่างวดยัง 6,000 ต่อเดือนอยู่ มาได้เลยค่ะ จัดได้เลยที่ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์โพยนี้นะคะ รู้กันแค่นี้ ถูกใจลำไหน คอมเมนต์หรือว่าทักบ้านเขียวมาได้เลยนะคะ แอดไลน์ได้เลยศรีรุ่ง 99 หรือพี่จะทักไปบ้านฟ้าก็ได้นะ ได้หมดเลย คลิปหน้าอยากให้เจน่าพามาดูรถยนต์รุ่นอะไร คอมเมนต์มาค่ะ เดี๋ยวเจน่ามาอ่าน แล้วก็เจอกันแน่นอนค่ะ รถสวยมาก ส่งฟรีทั่วไทยทำสัญญาฟรีทั่วประเทศ ฟรีจัดฟรีโอน ฟรีค่าดำเนินการค่ะ แล้วก็ใครที่มารับเองเนี่ย เดี๋ยวเรามีฟรีคูปองน้ำมันให้ด้วยนะคะ จัดไปค่ะ วันนี้จีน่าไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ